หนู ป้าไปด้วยคน
อะไรของป้าวะ
ป้าจะกลับต่างจังหวัดโธ่ หนูจ้าหนู
มีอะไรป้า
พอดีป้าจะไปต่างจังหวัดอ่ะ พาป้าไปสถานีรถไฟหน่อยได้ไหมจ๊ะ
500
ฮะ ป้าไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกหนู
ไม่มีเงินแล้วจะไปไหนได้ แต่งตัวสกปรกเหม็นแบบเนี้ย แล้วนี่มีเงินเท่าไหร่ล่ะ
มี100 เดียวเองจ้ะ
ฮะ100 เดียว งั้นป้าก็เดินเองเถอะครับ ผมอ่ะไม่ใช่คนใจบุญขนาดนั้น
ช่วยป้าหน่อยเถอะนะ ป้าไม่ได้กลับบ้านมา3 ปีแล้วเนี่ย
มันเรื่องของป้าไม่ใช่เรื่องของผม
ช่วยป้าหน่อยนะพ่อหนุ่ม
เอามือออกไปสกปรกไม่มีเงินก็ไปไกลๆเลย
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มช่วยป้าด้วยพ่อหนุ่มเดี๋ยวก่อน หนูจ้าหนู
คุณป้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
ป้าจะไปสถานีรถไฟน่ะ หนูไปส่งหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะป้าขึ้นรถมาเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ แต่ป้าไม่มีเงินให้หรอกนะ
อ๋อหนูไม่คิดเงินหรอกค่ะ เดี๋ยวป้าเอาของไปใส่ไว้ในท้ายรถได้เลยนะคะหนูเปิดไว้ให้แล้ว
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
คิดช่วยไปประชุมแทนฉันหน่อยได้ไหมอ่ะวันนี้ฉันมีธุระด่วนน่าจะไปสายอ่ะไปกันเถอะค่ะคุณป้า เอ้าป้าหายไปไหนอ่ะ ทำไมมาอยู่ในนี้ล่ะคะ
ก็ตัวป้าสกปรกอ่ะป้ากลัวรถหนูจะเปื้อน
อย่าคิดอย่างนั้นสิคะลุกขึ้นไปนั่งในรถดีๆกันเถอะค่ะ
จะไม่ให้ป้าคิดได้ยังไงอ่ะ ใครๆก็ว่าป้าเนื้อตัวสกปรกอ่ะ
อย่าลดคุณค่าตัวเองด้วยคำพูดของคนอื่นสิคะมาเดี๋ยวหนูช่วย ป้าจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
จ้ะ ป้าเข้ามาทำงานในเมืองกรุงเนี่ยตั้งแต่สาวๆ ชีวิตในเมืองกรุงเนี่ยมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ มันไม่ง่ายเลยป้า ต้องส่งเงินน่ะเลี้ยงลูกทุกเดือน เงินเก็บก็ไม่ค่อยมี ปีนี้อะ โบนัสก็ยังไม่ได้เลย
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เจ้านายป้า เขาบอกว่าป้าแม่บ้านนะ ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้บริษัทเลย เขาก็เลยไม่ให้โบนัส
ฮะ นี่เขาจะไม่พูดแรงเกินไปหน่อยเหรอคะ ทุกอาชีพอะมันก็มีประโยชน์หมดนั่นแหละ เราป้าทำงานที่บริษัทอะไรเหรอคะ
บริษัทแทกุ๊กไลน์จ้ะ
ฮะ แทกุกไลน์
พาป้ามาที่นี่ทำไม สถานีรถไฟมันอยู่ตรงนู้น
ผู้จัดการป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อฟีฟ่าจ้ะ
งามไส้จริงๆ
สวัสดีครับคุณหนู มีอะไรหรือเปล่าครับ
เรามีเรื่องต้องคุยกัน ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ